มีการลงนามซื้อขายกริพเพนอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ และหวังว่าหลังจากข่าวนี้คงจะไม่มีใครหน้าไหนเอา fake news มานำเสนออีกนะคะ เพราะว่าเขาลงนามกันอย่างเป็นทางการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเรื่องที่ไทยและสวีเดนมีการลงนามซื้อขายกริพเพนกันอย่างเป็นทางการค่ะรายงานของรอยเตอร์อ้างคำกล่าวของมิคาเอล แกรนโฮม อธิบดีองค์การบริหารจัดการยุทธภัณฑ์ทางทหารของสวีเดนนะคะ ได้ระบุในถ้อยแถลงว่าข้อตกลงนี้จะช่วยเสริมโอกาสการพัฒนาระยะยาวสำหรับเครื่องบินรบของสวีเดนค่ะ ส่วนบริษัทซาบก็เปิดเผยในถ้อยแถลงอีกฉบับหนึ่งนะคะ ระบุว่า ในมูลค่าของคำสั่งซื้อ ในนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งเครื่องบินขับไล่กริพเพน E จำนวน สาม ลำ เครื่องบินขับไล่กริพเพน F หนึ่ง ลำแล้วก็มีอุปกรณ์และก็การสนับสนุนและการฝึกฝนอยู่ที่ราวๆ ห้าร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะ โดยการส่งมอบนี้จะเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือจะส่งมอบล็อตแรกในปีนี้เลยนะคะ แล้วก็จะต่อเนื่องไปถึงปี สองพันสามสิบ ตามเงื่อนไขค่ะ รายงานของรอยเตอร์ระบุว่าไทยนั้นมีฝูงบินกริพเพน C กับ D ประจำการอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว หนึ่ง กองบินในขณะที่ความเคลื่อนไหวสั่งซื้อเพิ่มเติมล่าสุด ก็ทำให้หุ้นของบริษัทซาบดีดตัวขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากเครื่องบินกริพเพน E แล้วก็ F แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็การสนับสนุนและการฝึกฝนแล้ว ทาง ซาบ ดอท คอม เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบริษัทผู้ผลิตก็เปิดเผยว่า ซาบยังได้มีการลงนามกับกองทัพอากาศไทยค่ะในการมอบข้อเสนอการชดเชยการนำเข้ายุทโธปกรณ์หรือ Offset ระยะยาวแก่ไทยด้วยส่วนหนึ่งในแผนการซื้อเครื่องบินนั้นรวมไปถึงการถ่ายโอนเทคโนโลยีป้องกันตนเองที่สำคัญและความร่วมมือทางอุตสาหกรรมกับไทยรวมไปถึงการลงทุนใหม่ในหลายภาคส่วนของเศรษฐกิจไทยด้วยซึ่งมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะที่สื่อต่างประเทศเนี่ยมีการเปิดเผยรายละเอียดแล้วก็บอกว่ารวมมูลค่ารวมๆกันแล้วกับสิ่งที่เอ่อเราได้จากเรื่องนี้เนี่ยมูลค่ารวมๆเนี่ยนับแสนล้านเลยทีเดียวนะคะโดยทางไมเคิลโจฮันสันประธานและ ซี อี โอ ของซาบบอกว่าเรายินดีกับไทยในฐานะลูกค้ารายล่าสุดสำหรับเครื่องบิน กริพเพน E และ F ไทยเป็นผู้ใช้กริพเพนที่ลงหลักปักฐานเป็นอย่างดีและคุ้นเคยกับความเข้มแข็งต่างๆนานาที่กริพเพนนำพาสู่กองทัพไทยโดยเลือกเครื่องบินขับไล่ทันสมัยที่สุดในตลาดและจะช่วยเสริมสร้างยุทธศาสตร์สมัยใหม่และศักยภาพที่เป็นอิสระค่ะ ขณะที่ฝั่งของเราอย่างเป็นทางการก็ยืนยันในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ Facebook อย่างเป็นทางการของกองทัพอากาศไทยค่ะก็รายงานว่าทางกองทัพอากาศลงนามในสัญญาแบบรัฐต่อรัฐระหว่างไทยกับสวีเดนนะคะในการจัดหาเครื่องบิน กริพเพน อี เอฟ ระยะที่หนึ่งเพื่อเสริมความแข็งแกร่งทาง อากาศยานในการปกป้องประเทศนะคะโดยทางพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการฐานอากาศลงนามข้อตกลงกับแกรนโฮมและโจฮันสันเพื่อจัดซื้อเครื่องบินขับไล่สี่เครื่องค่ะโดยมีนายมาริสเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยและก็นายพาวจอห์นสันเป็นสักขีพยานกองทัพอากาศไทยระบุว่าการลงนามในครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญในความร่วมมือด้านความมั่นคงด้านการป้องกันประเทศของทั้งสองชาติและความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการลงทุนอุตสาหกรรมการศึกษานวัตกรรมและเทคโนโลยีผ่านการลงนามแพ็กเกจชดเชยหรือ Offset Package ทางอุตสาหกรรมควบคู่กันไปค่ะโดยกองทัพอากาศขอให้ประชาชนชาวไทยมั่นใจในโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ทดแทนภายใต้ชื่อ Peace บูรพาหรือบูรพาสันตินี่คือชื่อของเอ่อฝูงบินนี้นะคะบูรพาสันติในการจะเข้าประจำการทดแทนเครื่องบิน เอฟ สิบหก ฝูงบินหนึ่งศูนย์สองกองบินหนึ่งในครั้งนี้กองทัพอากาศบอกว่าจะดำเนินการด้วยความโปร่งใสเสริมขีดความสามารถในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งความมั่นคงของชาติค่ะนี่ก็เป็นความชัดเจนล่าสุดเลยนะคะพอหลังจากลงนามเซ็นสัญญาจรดปากกากันเรียบร้อยถึงสามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดเงื่อนไขอย่างเป็นทางการได้